สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสีกันนะคะ มีสีมาใหม่เพียบเลยค่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสอง มิลนะคะทุกคน สิบสอง มิลเป็นม้วนละ สอง กิโลนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยาก ได้ หนึ่ง กิโลหลายสีก็ได้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง กิโลอยากได้หลายสีก็ได้นะคะ ใครสนใจอยากได้เส้นพลาสติกไปทำนะคะ ไปสานตะกร้า ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ อ่าย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ เส้นพลาสติกของเรานะคะ จะเป็นเส้นสานอย่างดีตาลูกโจ้เลยนะคะ เส้นมาตรฐานนะคะ เหนียวนะคะ เหนียวแต่นุ่มนะคะ ไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งเหนียวนุ่มนะคะ ไม่แตกง่าย ไม่กรอบง่ายนะคะ นี่นะคะ นี่ ไม่แตกง่าย ไม่กรอบง่ายนะคะ เป็นเส้นที่เหนียวแล้วก็นุ่มนะคะ ไม่แข็งนะทุกคน ไม่แข็งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ทุกคน สีเทาของเราจะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ร้านเราจะไม่มีสีเทาเข้มนะคะ สีเทา สีเขียว ตัวนี้จะเป็นเขียวเข้มนะคะ ทุกคน เขียวเข้ม สีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าสด ฟ้ากลางนะคะ น้ำเงินของเราจะมีน้ำเงินสองน้ำเงิน คือน้ำเงินขุ่นและน้ำเงินใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินใส ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ น้ำเงินใสหมดนะคะ ใครที่สั่งน้ำเงินใสมา แม่ค้าก็เลยจัดเป็นน้ำเงินขุ่นไปให้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีสนิมนะคะ ทุกคน สีสนิมสวยมากเลยนะคะ นี่จะเป็นสีที่แบบว่าคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะคะ เอาไปทำเป็นสีล้วนนะคะ ก็คือทำเป็นสีล้วนเลย ไม่ต้องใส่ดอก ไม่ต้องใส่ลายนะคะ จะดูดีมากเลยนะคะ สีผู้ดีผู้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่าสีคนแก่มันไม่ใช่นะคะ สีนี้เขาจะออกสีผู้ดีมากเลยนะคะ สีชมพูเราก็จะมีหลายชมพูเลยนะคะ ยกตัวอย่างสีแรกนะคะ จะเป็นชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูสดนะคะ แล้วก็จะมีชมพูลิ้นจี่นี่ ชมพูลิ้นจี่นี่จะออกส้มนิดๆนะคะ แล้วก็ชมพูอ่อนนะคะ ชมพูอ่อนพาสเทลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหกมิลค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ อ่า วนมาด้านนี้กัน นี่ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ชมพูอ่อนกับชมพูลิ้นจี่นี่ ชมพูลิ้นจี่เขาจะออกแบบ ออกอมส้มนิดๆนะทุกคนสวยนะคะ สวยงามนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวมะนาวนะคะ เขียวสดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวมะนาวนะคะ แล้วก็เขียวสด สีเขียวของเราก็จะมีตั้งแต่เขียวขี้ม้า เขียวเข้ม เขียวสด เขียวตอง เขียวมะนาว ชาเขียวนะคะ มิ้นอ่อน เขียวมิ้นอ่อน เขียวมิ้นเข้มด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ทุกคน ม่วงจะมีอยู่สามม่วงด้วยกัน ก็คือม่วงอ่อน ม่วงกลาง ม่วงเข้ม ตัวนี้จะเป็นม่วงกลางนะคะ ม่วงกลางหรือม่วงสดก็ได้นะคะ ม่วงสด ม่วงเม็ดมะปรางนะคะ นี่ หลายคนก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ทางที่ดีก็แอดไลน์มานะคะ ค้นหาตามเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก จ้า อ่า แอดไลน์กันมาตามเบอร์นี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินขุ่นนะคะ ทุกคน อย่างที่เราบอกน้ำเงินของเราจะมีสองน้ำเงิน น้ำเงินขุ่นกับน้ำเงินใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นขุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นใสดูความแตกต่างนะคะ เขากระทบโดนแสงเขาก็จะออกเงาเงานะคะ เงาเงาเป็นประกายประกายนิดนึงนะคะ ตัวนี้น้ำเงินขุ่นนะคะ ก็จะออกทึบๆหน่อยนะทุกคน ตัวนี้เป็นสีมาใหม่เลยทุกคนไม่เคยได้มานะคะ ตั้งแต่อ่าทำร้านมานะคะ ยังไม่เคยได้สีนี้มานะคะ นี่สีชมพูมาใหม่นะคะ ทุกคนสวยมากเลย นี่ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน ชมพูมาใหม่นะทุกคน เราจะเรียกว่าชมพูอะไรดีนะคะ สวยมากนะคะ จะออกเงาเงาออกมุกมุกนิดนึงนะคะ ออกแบบว่าชมพูเหลือบๆแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่สวยมากเลย หรือเราจะเรียกว่าชมพูมะเหมี่ยวนะคะทุกคน นี่ใครสนใจสีนี้นะคะ ทักกันมาได้นะคะ ชมพูที่มาใหม่นะคะ หรือว่าเรียกชมพูหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้นะคะ ชมพูหนึ่งสี่ก็ได้นะคะ ทุกคน นี่เป็นเบอร์ของเขานะคะ ชมพูหนึ่งสี่นะคะ หรือว่าชมพูมะเหมี่ยวก็ได้นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ สีนี้มาใหม่นะคะ มาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ทุกคนสีดำสีส้มนะคะ สีส้มสดสดใสมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราตัดเตรียมไว้รอทำนะคะ นี่ก็จะเป็นงานเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเส้นเล็ก อ่าเขาก็จะมีความงองอ ก็จะมีความโค้งโค้งนะคะ เราก็จะมาอ่าเหยียดให้ตรงนะคะ เรียงไว้ให้ตรงแบบนี้นะคะ ตรง อันนี้คือยังไม่ได้พันไว้ในกระสอบนะคะ ทุกคนเพิ่งตัดตัดเสร็จนะคะ ตัดเสร็จก็จะเรียงเรียงไว้แบบนี้ก่อน ถ้าเราอยากให้ตรงเราก็หากระสอบมาแบบว่าม้วนม้วนม้วนไว้นะคะ แล้วก็เหยียดไว้สักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะตรงนะคะ คือเราจะเตรียมงานเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะ ตัดไว้กว่าจะได้ทำก็อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เลยนะคะ เส้นเขาก็จะตรงแล้วก็สวยงามนะคะ ที่เห็นในคลิปที่พาทำนะคะ ที่เห็นเส้นตรงก็คือเราตัดเตรียมงานไว้นะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะ กว่าเราจะได้มานั่งทำนะคะสำหรับใครที่เส้นงอแล้วก็อยากให้เส้นตรงก็อ่าอย่างเร่งด่วนก็ใช้ตะเกียบหรือกรรไกรที่มีอ่าที่มีแท่งกลมๆนะคะ รีดนะคะ รีดตัวเส้นนะคะ ให้เขาตรงได้นะคะ อยู่ในคลิปเหมือนจะมีวิธีการพาทำให้เส้นตรงอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาทำให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเส้นงอแก้ปัญหาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะพาทำอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าม้วนสองกิโลถ้าถ้าเป็นเส้นที่อยู่ด้านในนิดนึงเขาก็จะมีความโค้งใช่ไหม แล้วก็จะทำยากนะคะ ถ้าใครแบบว่าอ่าไม่ได้ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ก็คือตัดแล้วอยากทำเลยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีนะคะ พาทำนะคะว่าจะทำยังไงให้เส้นตรงเร็วนะคะ เดี๋ยวจะพาทำเนาะ สีดำตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าของเราก็จะมีสามฟ้าด้วยกันนะคะ คือฟ้าอ่อนฟ้ากลางฟ้าเข้มนะคะ ฟ้ากลางเราพาดูไปแล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าเข้มนะคะ ทุกคน นี่ฟ้าเข้มนะคะ เข้มสุดเลยนะคะ ตัวนี้สวยงาม สีทองนะคะ สีทอง ตัวนี้จะเป็นสีทอง ตัวนี้จะเป็นสีขาวใสนะ ทุกคนจะเป็นสีใสๆโป่งๆนะคะ นี่ก็คืออ่าถ้าเราใส่สีไหนเข้าไปก็จะเห็นสีนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ตัดกับสีอะไรเลยนะคะ นี่สีขาวใส ตัวนี้จะเป็นแดงนะคะ แดงของเราจะมีสองแดงก็คือแดงสดกับแดงช้ำ ตัวนี้จะเป็นแดงสดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงช้ำนั่นเองนะคะ แดงสดแล้วก็แดงช้ำ แดงช้ำนี่หลายคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ แดงเลือดนก แดงเลือดหมูบ้าง แดงอะไรบ้างอะทุกคน ก็ก็ก็มีนะคะ หลายคนที่ทักกันมาก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ confirm ด้วยการส่งสีให้ดูนะคะ ว่าใช่สีที่ต้องการไหม พอใช่ก็โอ้ตกลงโอเคนะคะ นี่แดงก็จะเป็นแดงสดนะคะ สีครีมนะคะ ทุกคน สีครีมรอบนี้ได้มาน้อยมากเลย ไม่รู้ว่าจะพอกันหรือเปล่านะคะ นี่สีครีมของเรานะคะ สีครีมนะคะ หลายคนจะสั่งสีเหลืองอ่อนมา สีเหลืองอ่อนกับสีครีมจะเป็นสีเดียวกันนะคะ นี่ร้านเราก็จะมีโทนสีเหลืองก็จะมีสีครีมนะคะ สีเหลืองสดสดก็คือสดเหลืองดอกคูณเลยนะคะ แล้วก็สีสีเหลืองทองนั่นเองนะคะ จะมีแค่สามสีนะคะ สีเหลือง ถ้าสั่งสีเหลืองอ่อนมาแม่ค้าจะจัดเป็นสีครีมให้นะคะ ถ้าสั่งมาซ้ำสีเหลืองอ่อน แล้วก็สีครีมแม่ค้าก็จะแจ้งว่ามันคือสีเดียวกันนะคะ ร้านอื่นก็จะมีเหลืองก็จะมีหลายเฉดสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ทางร้านเลยไม่จัดมานะคะ ก็จะจัดสีที่มันโดดขึ้นมาแตกต่างกันออกมาเลยนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ คือสีม่วงม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อน สีมิ้นท์นะคะ สีมิ้นท์จะเป็นสีมิ้นท์มิ้นท์อ่อนนะคะ ทุกคนมุมนี้ค่อนข้างจะมืดนะคะ สีมิ้นท์อ่อนนะคะ สวยงามมาก สีมิ้นท์อ่อนแนะนำถ้าให้สวยแบบเป็นเป็นสีคัสคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ไม่หวานจ๋าไม่ไอ้นี่ก็จะใส่กับสีเทานะทุกคน ใส่กับสีเทาเขาจะเด่นมากเลยนะคะ สีนี้ สวยสวยมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวรอบนี้เราได้มาเยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพียงพอสำหรับทุกคนนะคะ อาทิตย์นี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้มสุดเลยนะคะ ม่วงเปลือกมังคุดนะคะ นี่ หลายคนจะเรียกม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีหลักๆของเราเลยนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็สีหวาย นี่ ตัวนี้จะเป็นสีหวายนะคะ ทุกคน สีหวายแต่ว่าบางคนก็จะชอบเรียกว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ถ้าสั่งน้ำตาลอ่อนมาจะได้สีนี้เลยนะคะ นี่ สีน้ำตาลก็จะได้เป็นสีนี้นะคะ สีน้ำตาล อันนี้จะเป็นสีหวายนะทุกคน สีน้ำตาล สีหวาย ส่วนพิมพ์ลายและสีอื่นๆของเราก็ยังมีนะคะ ตัวนี้จะเป็นม้วนสิบกิโล สีส้มพีช สีโอรสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวตองนะคะ ทุกคน นี่สีเขียวตองนะคะ สีเขียวตอง สีเหลืองนะคะ ตัวนี้นี่เห็นไหมนี่เหลืองสดนะคะ เหลืองสดเหลืองดอกคูณเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแจ่มนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมทุกคน นี่นะคะ ชาเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชาเขียวนะคะ เป็นโทนพาสเทลนะคะ สวย สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนพิมพ์ลายเราก็มีนะคะ มีหลายลายมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรนะคะ ถ้าใครอยากเลือกสีอยากดูสีอยากดูพิมพ์ลายนะคะ นี่ อยากดูพิมพ์ลายอยากดูสีอยากเลือกเองนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ไลน์แอดไลน์มาได้ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ สำหรับแม่ๆที่ดูอยู่นะคะ อยากได้นะคะ อยากดูสีให้ลูกๆหลานๆทำให้ได้นะคะ บอกให้เขาแอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าทางร้านนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับขนส่งนะคะ โอนก่อนเท่านั้นนะคะ ทุกคน โอนก่อนเท่านั้นนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ ใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อกันมาได้ อุปกรณ์เราก็มีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายยางทำหูกระเป๋า หูกระเป๋าสำเร็จนะคะ หูตัวดีสาย พี วี ซี สายเปียหนัง อ่า สายเปียสี่ สายเปียสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ นี่ สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ